สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันศุกร์ที่ 31 มกราคม พุทธศักราช 2563 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความห่วงใยไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนกรณีเกิดเหตุการณ์การแพร่ระบาดของโรคปอดอักเสบจากเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความห่วงใยไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนกรณีเกิดเหตุการณ์การแพร่ระบาดของโรคปอดอักเสบจากเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 ในนครอู่ฮั่นมณฑลหูเป่ยและพื้นที่อื่นๆของสาธารณรัฐประชาชนจีนความว่า พณท่านประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนกรุงปักกิ่งข้าพเจ้ารู้สึกกังวลและห่วงใยอย่างยิ่งจากการระบาดอย่างกว้างขวางและรุนแรงของไวรัสโคโรนาในนครอู่ฮั่นซึ่งขณะนี้ได้แพร่กระจายไปสู่จังหวัดและมณฑลต่างๆทั่วประเทศ ประชาคมโลกย่อมเกิดความประทับใจในความพยายามและความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างเต็มที่ของทางการจีนรวมทั้งมาตรการรอบด้านที่นำมาใช้ต่อสู้กับโรคระบาดซึ่งเป็นภัยคุกคามอย่างยิ่งต่อเราทุกคนข้าพเจ้าและประชาชนชาวไทยขอยืนยันถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับประชาชนชาวจีนทั้งมวลทั้งขออำนวยพรให้ท่านประสบความสำเร็จทุกประการในการต่อสู้ฟันฝ่าวิกฤตการณ์ครั้งนี้ด้วยความหวังว่าจะสามารถฟื้นฟูสถานการณ์ได้อย่างสมบูรณ์โดยเร็วที่สุด พร้อมกันนี้ข้าพเจ้าในนามของประชาชนชาวไทยขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมายังท่านประธานาธิบดีและประชาชนชาวจีนทั้งขอแสดงความห่วงใยต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิตที่ต้องประสบความทุกข์และความโศกเศร้าแสนสาหัสจากเหตุการณ์ร้ายแรงครั้งนี้พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 19 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกแทนพระองค์ณพระที่นั่งบรมราชสถิตมโหฬารพระบรมมหาราชวังในการพระราชทานเลี้ยงอาหารค่ำเพื่อเป็นเกียรติและแสดงความยินดีแก่ผู้ได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี 2562 สาขาการแพทย์ได้แก่ศาสตราจารย์รัฟ F.W. บาเทนชลาเกอร์จากสถาบันวิจัยมะเร็งแห่งเยอรมนีสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีผู้พัฒนายาต้านไวรัสตับอักเสบซีรุ่นใหม่ที่เรียกว่า DAA และสาขาการสาธารณสุขได้แก่ศาสตราจารย์นายแพทย์เดวิดเมบีจากมหาวิทยาลัยลอนดอนสหราชอาณาจักรที่ค้นพบว่ายาเอซิโทรไมซินสามารถรักษาโรคริดสีดวงตาอย่างได้ผล ทั้งนี้มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลจะพิจารณาคัดเลือกบุคคลหรือองค์กรทั่วโลกที่มีผลงานดีเด่นอันเป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติทางด้านการแพทย์และด้านการสาธารณสุขสาขาละ1รางวัลเป็นประจำทุกปีเพื่อถวายเป็นพระราชานุสรณ์แด่สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกในโอกาสฉลอง100 ปีแห่งการพระราชสมภพวันที่1 มกราคม 2535 และวันนี้เวลา 8:55 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์และบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์แอทเซ็นทรัลเวิลด์ทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติประจำปีรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี 2563 ซึ่งมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขหน่วยงานองค์กรของไทยและนานาชาติจัดขึ้นภายใต้หัวข้อการจัดเวทีระดับโลกหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าประจำปี 2563 เร่งยกระดับความก้าวหน้าเพื่อบรรลุหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าเพื่อสร้างพันธสัญญาจากนานาประเทศ โอกาสนี้ได้มีพระราชดำรัสเปิดการประชุมเกี่ยวกับแนวทางที่จะผลักดันให้หลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าประสบความสำเร็จซึ่งจำเป็นต้องผนึกกำลังทั้งระบบทั้งการออกแบบระบบประกันสุขภาพเพื่อประชาชนโดยให้ประชาชนมีส่วนร่วมพันธสัญญาที่เข้มแข็งจากรัฐบาลความเป็นผู้นำเชิงกลยุทธ์ระบบการเงินที่มีเสถียรภาพนวัตกรรมความร่วมมือระหว่างภาคส่วนต่างๆและการสร้างสภาวะที่เหมาะสมต่อการกำกับดูแล ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่จะช่วยขยายความคุ้มครองของหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าให้ครอบคลุมอย่างแท้จริง จากนั้นทอดพระเนตรวิดีทัศน์เกี่ยวกับมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลและทรงฟังบรรยายพิเศษจากผู้ทรงคุณวุฒิได้แก่ศาสตราจารย์ดร.ราฟ F.W. บาเทนชลาเกอร์ผู้ได้รับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปีพุทธศักราช 2562 สาขาการแพทย์ ศาสตราจารย์นายแพทย์เดวิดเมบีผู้ได้รับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปีพุทธศักราช 2562 สาขาการสาธารณสุขนายบันคีมูนอดีตเลขาธิการ UN และเจ้าหญิงดีนามิเรสแห่งจอร์แดนคณะที่ปรึกษาประธานาธิบดีแห่งสหภาพเพื่อการควบคุมโรคมะเร็งระหว่างประเทศ พร้อมกันนี้ทรงเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกและสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในโอกาส 120 ปีวันคล้ายวันพระราชสมภพ 21 ตุลาคม 2563 ที่จัดแสดงพระราชประวัติพระราชกรณียกิจด้านการแพทย์และการสาธารณสุข นอกจากนี้ยังจัดแสดงผลงานวิจัยของแพทย์ผู้ได้รับพระราชทานทุนโครงการเยาวชนรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี 2560 ที่ไปปฏิบัติงานด้านการศึกษาวิจัยหรือฝึกปฏิบัติวิชาชีพณสถาบันการศึกษาชั้นนำในต่างประเทศ
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาทรงเปิดงาน BBG Princess Cup 2020 วันนี้เวลา 14 นาฬิกา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาเสด็จไปทรงเปิดงาน BBG Princess Cup 2020 ซึ่งสโมสรกีฬา BBG จัดขึ้นณสามย่านมิตรทาวน์เพื่อเป็นเวทีให้เด็กและเยาวชนได้แสดงออกถึงศักยภาพและเก็บประสบการณ์ด้านกีฬารวมทั้งส่งเสริมการพัฒนาทักษะทางด้านกีฬาเทเบิลเทนนิสให้แพร่หลายตลอดจนแสดงถึงความร่วมแรงร่วมใจของทุกภาคส่วนที่สนับสนุนความสามารถของเด็กและเยาวชนให้เกิดการพัฒนาตนเองต่อไป โอกาสนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้สนับสนุนสโมสรกีฬา BBG ประจำปี 2020 ผู้สนับสนุนการดำเนินงานประจำปี 2019 เจ้าหน้าที่และนักกีฬาสโมสรกีฬา BBG และเกียรติบัตรที่ระลึกแก่ผู้สนับสนุนงาน BBG Princess Cup 2020 รวมทั้งพระราชทานเข็มสโมสร BBG แก่ผู้ฝึกสอนและนักกีฬาสโมสรกีฬา BBG จากนั้นมีพระดำรัสเปิดงานและทอดพระเนตรกิจกรรมต่างๆ ทั้งนี้ด้วยทรงตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาเด็กและเยาวชนที่ขาดโอกาสจึงทำให้โครงการ Bounce Be Good ในพระดำริพัฒนามาเป็นสโมสรกีฬา BBG เพื่อพัฒนาทักษะด้านกีฬาและดูแลคุณภาพชีวิตอย่างรอบด้านของเด็กและเยาวชนที่ขาดโอกาสให้ต่อยอดไปสู่การเป็นนักกีฬาอาชีพหรือประกอบอาชีพในด้านกีฬาสามารถเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวตลอดจนสร้างประโยชน์ให้แก่สังคมและประเทศชาติได้ต่อไป สำหรับงานครั้งนี้จัดขึ้นจนถึงวันที่ 6 กุมภาพันธ์นี้ โดยมีการแข่งขันกีฬาเทเบิลเทนนิสระหว่างวันที่ 31 มกราคม ถึง 2 กุมภาพันธ์ ใน 14 ประเภทประกอบด้วย ชายหญิงเดี่ยวทั่วไป ชายหญิงเดี่ยวอายุไม่เกิน 21 ปี ชายหญิงเดี่ยวอายุไม่เกิน 18 ปี ชายหญิงเดี่ยวอายุไม่เกิน 15 ปี ชายหญิงเดี่ยวอายุไม่เกิน 12 ปี ชายหญิงเดี่ยวอายุไม่เกิน 10 ปี และลูกี้ชายหญิง ส่วนการแข่งขันแบดมินตันระหว่างวันที่ 1 ถึง 6 กุมภาพันธ์ ณ สนามแบดมินตันพรหมลิขิต เป็นการแข่งขันชายเดี่ยว ชายคู่ หญิงเดี่ยว หญิงคู่ และคู่ผสมใน 5 รุ่น ปัจจุบันสโมสรกีฬา BBG มีประเภทกีฬา 3 ประเภทประกอบด้วย เทเบิลเทนนิส แบดมินตัน และฟุตบอล มีเยาวชนผ่านการฝึกอบรมในโครงการ 474 คน โดยปีนี้ขยายพื้นที่การฝึกอบรมจำนวน 2 ยิมได้แก่ ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขต 3 จังหวัดนครราชสีมา และสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดบุรีรัมย์ นอกจากนี้ยังมีแผนการขยายพื้นที่การฝึกอบรม จากพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลไปยังภูมิภาคต่างๆ ได้แก่ ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขต 1 จังหวัดระยอง ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขต 8 จังหวัดสุราษฎร์ธานี และหมู่บ้านป่าคาหวายจังหวัดเชียงใหม่
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงติดตามการดำเนินงานอนุรักษ์ภาพจิตรกรรมและประติมากรรมวิหารวัดป่าแดดจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เวลา 18:22 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จไปยังวัดป่าแดดอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ทรงติดตามการดำเนินงานอนุรักษ์ภาพจิตรกรรมและประติมากรรมวิหารของวัดป่าแดดซึ่งในปี 2559 ได้เสด็จพร้อมคณะทำงานกองทุนและกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมไปสำรวจโบราณสถานที่วัดแห่งนี้เพื่อดำเนินการอนุรักษ์และซ่อมแซมวิหารที่สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในวิหารมีภาพจิตรกรรมฝาผนังโดยฝีมือช่างเขียนชาวไทยใหญ่รูปแบบศิลปะพื้นถิ่นใช้เทคนิคสีฝุ่นบนพื้นปูนและพื้นไม้เป็นเรื่องราวพุทธประวัติทศชาติชาดกและเรื่องไตรภูมิระยะกว่า 135 ปีทำให้อาคารของวิหารภาพจิตรกรรมฝาผนังและงานประติมากรรมปูนปั้นเกิดชำรุดเสื่อมสภาพตามกาลเวลาโดยเฉพาะภาพจิตรกรรมที่กำลังลบเลือนเนื่องจากถูกน้ำฝนรั่วไหลลงบนฝาผนังจากหลังคาที่ชำรุดจึงมีพระดำริให้กรมศิลปากรดำเนินการอนุรักษ์ให้ถูกต้องตามหลักวิชาการและคงสภาพเดิมให้มากที่สุดรวมทั้งให้บูรณะและซ่อมแซมวิหารจึงดำเนินงานตามขั้นตอนต่างๆอาทิการบันทึกหลักฐานสภาพความชำรุดก่อนการอนุรักษ์รวมถึงทำความสะอาดเสริมความมั่นคงชั้นรองพื้นและชั้นสีเขียนสีซ่อมจิตรกรรมและบันทึกหลักฐานหลังการอนุรักษ์ส่วนการอนุรักษ์ประติมากรรมปูนปั้นประดับราวบันไดซึ่งเป็นรูปมกระคายสิงห์ได้ดำเนินงานอนุรักษ์แล้วทำความสะอาดปรับสีให้กลมกลืนกับของเดิม ปัจจุบันการดำเนินงานอนุรักษ์แล้วเสร็จสมบูรณ์มีสภาพที่มั่นคงแข็งแรงสวยงามและคงความเป็นของแท้ดั้งเดิมทั้งนี้วัดป่าแดดที่สร้างขึ้นเมื่อปี 2400 โดยพระยาเขื่อนแก้วเจ้าผู้ครองเมืองแม่แจ่มได้รับการขึ้นทะเบียนโบราณสถานเมื่อปี 2524
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล 50 วัน พระราชทานศพ พระพรหมมงคล อดีตเจ้าอาวาสวัดพระธาตุศรีจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เวลา 9:58 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล 50 วัน พระราชทานศพ พระพรหมมงคล ทองสิริมังคโล ณ มหาศาลาหทัยนเรศ วัดพระธาตุศรีจอมทอง อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งมรณภาพเมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 2562 เนื่องจากภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันสิริอายุ 96 ปี พรรษา 76 พระพรหมมงคลหรือหลวงปู่ทอง อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 7 และอดีตเจ้าอาวาสวัดพระธาตุศรีจอมทอง มีนามเดิมว่าทองพรหมเสน เป็นบุตรของนายทาและนางแต้มพรหมเสน เกิดเมื่อวันที่ 21 กันยายน 2466 ที่อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อปี 2477 ได้บรรพชา และได้อุปสมบทในปี 2487 ที่วัดบ้านแอ่น อำเภอฮอด ได้รับฉายานามว่าสิริมังคโล ทั้งนี้พระพรหมมงคลเป็นพระเถระที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาสังคมและชุมชน อีกทั้งยังมีความเชี่ยวชาญในด้านวิปัสสนากรรมฐาน มีศิษยานุศิษย์ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศจำนวนมาก ซึ่งรัฐบาลเมียนมาได้ถวายสมณศักดิ์ อัครมหากรรมฐานาจาริยะ นับเป็นสมณศักดิ์สูงที่สุดที่รัฐบาลเมียนมาถวายแด่พระภิกษุต่างชาติ ในฝ่ายวิปัสสนาธุระ ในฐานะที่มีบทบาทสำคัญในการเผยแผ่ และสอนวิปัสสนากรรมฐาน นอกจากนี้ยังเป็นประธานทำการชำระพระไตรปิฎกปริวัติและพระไตรปิฎกอรรถกถาและฎีกาจากภาษาไทยเป็นภาษาล้านนา ตลอดจนปฏิบัติหน้าที่ปกครองคณะสงฆ์และเป็นประธานนำคณะศิษยานุศิษย์บำเพ็ญทานบารมี ร่วมสร้างเสนาสนะแก่วัดในทั่วภาคเหนือและภาคอื่นๆ สร้างประโยชน์แก่ประเทศชาติและพระพุทธศาสนาทั้งสิ้น
องคมนตรีติดตามโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริและโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริที่จังหวัดพิษณุโลก วันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพื้นที่ภาคเหนือพร้อมคณะที่ปรึกษาเดินทางไปยังสำนักงานชลประทานที่ 3 จังหวัดพิษณุโลกเพื่อร่วมประชุมติดตามความก้าวหน้าโครงการด้านพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้แก่โครงการประตูระบายน้ำบ้านป่าซ่านอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำล้องปู พร้อมระบบส่งน้ำอำเภอบ้านโคกและโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยมะหุ่งพร้อมระบบส่งน้ำอำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งสำนักงานชลประทานที่ 3 ได้ดำเนินงานสนองพระราชดำริเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน จากนั้นเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงานในสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริภูขัดภูเมี่ยงภูสอยดาวพร้อมรับฟังการบรรยายสรุปการดำเนินงานของโครงการที่มุ่งช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ชายแดนไทยลาวให้ได้เรียนรู้การทำเกษตรแผนใหม่ที่ถูกต้องควบคู่กับการสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ธรรมชาติพร้อมกับเดินทางไปยังฐานเอกราชร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 315 อำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลกมอบสิ่งของพระราชทานให้แก่ตำรวจตระเวนชายแดนที่ 315 และทหารจากศูนย์อำนวยการประสานงานโครงการพัฒนาความมั่นคงพื้นที่ภูขัดภูเมี่ยงภูสอยดาวพลม.1 จังหวัดเพชรบูรณ์และชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดลพบุรีเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่
องคมนตรีติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานกรมฝนหลวงและการบินเกษตร วันนี้ที่ห้องประชุมเทวกุลกรมฝนหลวงและการบินเกษตรพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีประธานคณะกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวงและนายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรีรองประธานร่วมประชุมคณะกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวงครั้งที่ 1/2563 เพื่อติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรรวมทั้งความก้าวหน้าโครงการศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการดัดแปลงสภาพอากาศตามตำราฝนหลวงพระราชทานและความพร้อมการจัดตั้งหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงประจำปี 2563 ซึ่งหลายพื้นที่ประสบปัญหาภัยแล้งส่งผลให้ขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตรและบางพื้นที่เสี่ยงต่อการขาดแคลนน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคโดยได้น้อมนำพระราชกระแสรับสั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงห่วงใยประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนให้สามารถดำเนินชีวิตได้ตามปกติโดยเร็ว สำหรับปีนี้กรมฝนหลวงและการบินเกษตรเตรียมพร้อมปฏิบัติการฝนหลวงสู้ภัยแล้งโดยได้เตรียมความพร้อมอากาศยานของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรจำนวน 32 ลำและอากาศยานที่ได้รับการสนับสนุนจากกองทัพอากาศซึ่งจะเริ่มปฏิบัติการเร็วขึ้นจากเดิมวันที่ 1 มีนาคมของทุกปีเป็นวันที่ 6 กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ขอนแก่นบุรีรัมย์ระยองและสุราษฎร์ธานีใช้อากาศยานรวม 12 ลำ ทั้งนี้ผลการปฏิบัติการฝนหลวงในปี 2562 มีการขึ้นบินปฏิบัติการฝนหลวงเพื่อช่วยบรรเทาปัญหาภัยแล้งปัญหาหมอกควันไฟป่าและปัญหาค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กในอากาศจำนวน 6,280 เที่ยวบิน มีวันฝนตกจากการปฏิบัติการฝนหลวงคิดเป็นร้อยละ 89 ของพื้นที่และมีรายงานฝนตกรวม 59 จังหวัด
รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายวิเทศสัมพันธ์เป็นผู้แทนพระองค์เปิดงานเกษตรแฟร์ประจำปี 2563 วันนี้เวลา 13:57 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงพระกรุณาโปรดให้นายชลิตมานิตยกุลรองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายวิเทศสัมพันธ์เป็นผู้แทนพระองค์เปิดงานเกษตรแฟร์ประจำปี 2563 ณ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 31 มกราคม ถึง 8 กุมภาพันธ์นี้ภายใต้แนวคิดนวัตกรรมใหม่เพื่อเกษตรไทยยั่งยืนทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนที่สนใจนำความรู้ไปพัฒนาการประกอบอาชีพเช่นลดต้นทุนการผลิตนำไปต่อยอดในระดับครัวเรือนและชุมชนต่อไป โดยปีนี้มีนวัตกรรมที่น่าสนใจรวม 97 ผลงานใน 10 กลุ่มอาทิกลุ่มเกษตรและการแปรรูปผลงานเรื่องข้าวโพดข้าวเหนียวลูกผสมเดี่ยวพันธุ์ใหม่กลุ่มผลงานที่ได้รับรางวัลได้แก่นมแพะและผลิตภัณฑ์นมแพะไร้กลิ่นตราเคยู และผลงานรางวัลประเภทแอปพลิเคชัน Lovely Pets สำหรับเลี้ยงสุนัข กลุ่มผู้ประกอบการที่ได้รับอนุญาตให้นำผลงานวิจัยไปต่อยอดเช่นผลิตภัณฑ์แผ่นควบคุมน้ำตาลและต้านอนุมูลอิสระ นอกจากนี้ยังมีร้านโครงการส่วนพระองค์อาทิร้านภูฟ้าร้านจิตรลดาร้านมูลนิธิโครงการหลวงร้านมูลนิธิจุฬาภรณ์ร้านมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยนำสินค้าคุณภาพราคาย่อมเยามาจำหน่ายรวมถึงการออกร้านของสโมสรนิสิตเพื่อให้นิสิตนำความรู้ในห้องเรียนมาปฏิบัติจริงตลอดจนร้านค้าจากผู้ประกอบการทั้งนี้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้สนองนโยบายในการลดปัญหาขยะเพื่อส่งเสริมให้เกิดความตระหนักและร่วมกันใส่ใจสิ่งแวดล้อมโดยผู้ร่วมงานจะต้องเตรียมถุงผ้ามาใช้แทนถุงพลาสติกด้วย
คณะบุคคลและประชาชนไปลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ ที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยในวันนี้มีเจ้าหน้าที่บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชนและประชาชนทั่วไปนำแจกันดอกไม้ไปถวายหน้าพระรูปพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถพร้อมกับลงนามถวายพระพรให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงในเร็ววันด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจในการดูแลและช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในด้านต่างๆมาอย่างต่อเนื่องทั้งการเสด็จส่วนพระองค์และการเสด็จแทนพระองค์ด้วยทรงห่วงใยต่อความเป็นอยู่ของประชาชนทุกคน
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วค่ะคุณธนสรอมาตยกุลดิฉันเบญจมาลันทิพย์ขันทองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ